สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์ครับผม แล้ววันนี้ครับรอบคอนเสิร์ตครับเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับที่น้องๆครับจะได้รู้กันแล้วครับว่าใครจะเป็นแชมป์ของรายการของเราครับ
ต้าชนะครับ
ขอให้น้องแตงโมสู้ๆนะคะ
สุดท้ายเลยครับคนนี้ทำผลงานมาดีโดยตลอดเหมือนกัน
และเธอคนนี้ค่ะ ถือว่าเป็นแชมป์นะคะ ในคอนเสิร์ตครั้งแรกนั้นเลย
คนสุดท้ายจะทำได้ดีขนาดไหนเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะครับน้องแตงโม
ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกินแต่กลัวจะเพลอจนเพลอ ผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งละคน
เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ
มันที่สุดแล้ว
ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง
แตงโมจากทีมสุริยันนะครับนักร้องโดดเด่นประจำคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับน้องแตงโม
ฝากชีวิต เธอไม่ไหว ต้องตัดใจตีตัวออกห่างท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียน
เสียงน่ะเป็นพรสวรรค์ของหนูอยู่แล้วลูกแต่วันนี้ถ้าจะติก็คือติเรื่องนี้เรื่องเดียวร้องไม่สุดคำรำไม่สุดแขน
เหมือนแบบยังกังวลอยู่กับท่าเต้นบางอย่าง
ฝากไว้กับฉัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกินแต่กลัวจะเพลอจนเพลอทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ ห่วงอยู่ไกลๆจะน่ายิ้มให้ ด้วยสายตา คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้ ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่างและมีบางครั้งที่เคยขัดใจ บางอย่างที่ขอมากไปเจ้าที่หัวใจ เขาห่วงแหน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ยอมอยู่ข้างใจ แต่ไม่ขอเป็นสำรอง ขออย่าได้มองความซื่อแล้วแปลว่าง่าย เมื่อเราเจอกันข้างพรหมลิขิตก็อย่าใกล้ชิดมากเกินห้ามใจ ต้องเจียมตัวว่าเราคือใครแค่แอบรู้ใจ ไม่ใช่แฟน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจแต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขนคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
แตงโม โอ้โหเป็นนักร้องที่เขาเรียกว่ามีออร่ามีอะไรตั้งแต่แรกๆเลยนะครับเป็นคนที่สวยวันนี้ยิ่งแต่งเมื่อกี้น้องแมงมุมก็ชมไม่ขาดปากเลยบอกว่า
ใช่ค่ะสวยมากวันนี้ วันนี้หน้าสวยมาก
สวยจังเลยพี่แตงโมสวยจังเลยนะ
ถามแบบคำถามนางสาวไทยไหมคะ อยากจะถามว่าคำว่านักร้องในความหมายของแตงโมเนี่ยเป็นยังไงคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
เย้
ก็ถามแบบนางสาวไทยนะคะ
เธอก็ตอบไปทางแถวไทยขอบคุณสำหรับคำถามก่อน
ค่ะก็สำหรับนักร้องในความหมายของแตงโมนะคะก็คือ คนที่ร้องเพลงออกมาจากหัวใจแล้วก็พยายามทำให้คนที่ฟังเพลงของเราเนี่ยมีความรู้สึกกับเพลงของเราได้จริงๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับแตงโมร้องยังไงมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการพี่เอกเลยครับ
น้องแตงโมออกมาเขาสวยเข้มดีนะแม่ใส่ชุดสีแดงเหมือนพี่เลย <laughs> วันนี้ทำดีมากนะครับเสียง มีเบามีหนักเป็นเรื่องธรรมชาติของเนื้อหาสาระของเพลงเสียงต่ำอาจจะดึงขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับเสียงสูงเนี่ยพอดีสวยงามแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่อยากจะติอะไรแตงโม
นี่แน่พี่ตั๊กล่ะครับ
ขอบคุณค่ะ
ในฐานะที่น้องแตงโมเป็นคนสุดท้ายของคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ พี่บอกได้เลยว่าภูมิใจมากๆเลยทั้ง 10 คนนะคะ ถึงแม้ว่าแตงโมจะออกมาเป็นคนสุดท้ายก็ตาม แต่ก็ยังทิ้งความประทับใจไว้ให้กับพวกเราแล้วก็คนดูด้วยนะคะ หนูยังรักษามาตรฐานของหนูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ได้ดีจริง ๆ เลย พี่ขอชมจากใจแล้วขอบอกว่าภูมิใจในตัวหนูมากๆเลยโชคดีนะแตงโมนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ตั๊กครับ สุดท้ายพี่กุ๊กไก่ครับ
รู้สึกมาครั้งนี้สวยขึ้นหรือเปล่าครับ
เปลี่ยนลุคหรือเปล่าคะ
ในแต่ละครั้งที่แตงโมขึ้นเวทีเนี่ย พี่กุ๊กไก่ประทับใจทุกครั้งและเป็นครั้งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งที่พี่กุ๊กไก่ประทับใจเพราะว่าด้วยเนื้อเสียงของแตงโมเป็นคนที่เนื้อเสียงน่าฟังมากนะครับมี ครั้งที่แล้วติไปเรื่องน้ำหนักว่าหนักเบาครั้งนี้ทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อารมณ์เพลงดีแล้ววันนี้ก็ถือว่าทำได้สมบูรณ์แบบมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่กุ๊กไก่ครับ ตอนนี้นะครับคณะกรรมการของเราจะต้องตัดสินใจและรวบรวมคะแนนนะครับว่าใครจะเป็นนักร้องที่ชนะเลิศในการแข่งขัน Masterkey เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์นะครับในรูปแบบของเพลงลูกทุ่งร่วมสมัยครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งเดียวเท่านั้นจะเป็นใครแต่แน่ๆทุกๆปีของเราก็จะมีการเรียกนะครับนักร้องที่โดดเด่นที่สุด3คนออกมาก่อนเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันล่ะครับว่าจะมีใครกันบ้างเพราะฉะนั้นขณะที่กรรมการรวบรวมคะแนนกันอยู่นี้ผมขอเชิญนักร้องอีก9คนที่เหลือนะครับขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ปรบมือต้อนรับทั้ง9คนนะครับ ปรบมือดังๆให้กับทั้ง10คนอีกครั้งครับ
ขอบคุณครับ